ดูติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีบ้างครับท่านนายกรัฐมนตรีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับผู้เช่าที่ราชพัสดุตามโครงการหนองวัวซอโมเดลนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ในการนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ลงพื้นที่ตรวจราชการภาคอีสานวันสุดท้ายครับเพื่อติดตามโครงการสำคัญตามนโยบายรัฐบาลที่จังหวัดอุดรธานีช่วงเช้าครับมีการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุซึ่งเป็นพื้นที่ฝึกของกรมทหารปืนใหญ่เป็นที่ปลอดภัยตรวจสอบแล้วไม่อยู่ในเขตอันตรายสามารถนำไปให้ประชาชนใช้ประโยชน์ได้กว่า เก้าพัน ไร่ มีชาวบ้านยื่นเอกสารแล้วกว่า ห้าร้อย ครอบครัวตามโครงการหนองวัวซอโมเดลนะครับที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้การนำที่ดินที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานภาครัฐมาใช้ประโยชน์ได้นะครับให้เกิดประโยชน์ทั้งการอยู่อาศัยการประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำสวนสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามคือความยากจนนั่นเองครับ
โดยสำนักงานธนารักษ์พื้นที่อุดรธานีก็ได้ดำเนินการบริหารจัดการที่ราชพัสดุในความครอบครองของกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบกบนที่ดินราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่อดหนึ่งแปดหนึ่งหกตำบลหมากย่าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีจัดทำสัญญาเช่าที่ราชพัสดุจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสาม ราย ห้าร้อยแปดสิบสี่ แปลงจำแนกเป็นเพื่ออยู่อาศัย หนึ่งร้อยห้า แปลงเนื้อที่ประมาณ สามสิบเก้า ไร่เศษและเพื่อการเกษตร สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แปลงมีเนื้อที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ไร่ครับ
อ่ะก็แสดงความ